เปิดแล้วนะครับ ศูนย์บริการทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่า IP1 ให้บริการกับทุกท่านครบจบในที่เดียว
นี่คือศูนย์บริการทรัพย์สินทางปัญญาครบวงจรหรือว่า IP1 โฉมใหม่ ที่เพิ่งเปิดให้บริการในวาระครบรอบ 33 ปี ของการก่อตั้งกรมทรัพย์สินทางปัญญา เมื่อต้นเดือนพฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมาครับ พอเดินเข้ามาปุ๊บ โอ้โห ก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยสอบถามแนะนำพร้อมกดบัตรคิวให้เข้าใช้บริการด้วยครับ ถามว่าศูนย์นี้ให้บริการอะไรบ้าง เขาให้บริการด้านทรัพย์สินทางปัญญาแบบครอบคลุมทุกมิติเลยครับ ตั้งแต่การรับคำขอ การยื่นคำขอคุ้มครองเครื่องหมายการค้า สิทธิบัตรลิขสิทธิ์ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI หรือว่าการสืบค้นข้อมูลทรัพย์สินทางปัญญา ไปจนถึงการวางแผนขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศด้วยทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งจะช่วยลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจยุคใหม่ด้วยครับ และทุกคนเห็นไหมครับ มีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญจากกรมทรัพย์สินทางปัญญามาคอยให้บริการทุกจุดเลยครับอ้อที่บอกว่ารวดเร็วคือสามารถจองคิวผ่านระบบ QQ ทางสมาร์ทโฟนมาได้อีกช่องทางเลยนะครับ ก่อนที่จะมาใช้บริการครับ กระทรวงพาณิชย์โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญายกระดับการบริการที่สะดวกรวดเร็วในรูปแบบ One Stop Service ซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในอนาคต ทั้งในด้าน GI สินค้าพื้นถิ่น และการขยายสิทธิบัตรของไทย ที่ยังมีสัดส่วนน้อยอยู่ตอนนี้ รวมถึงเรื่องเพลงลิขสิทธิ์และนวัตกรรมใหม่ๆ
อย่าลืมมาใช้บริการศูนย์ IP1 กันเยอะๆนะครับ